เฮ้ยสามรองเว้ย
ไม่หรอกเรา
การเสิร์ฟเสีย
ไม่หรอกเราเสิร์ฟเสีย
สามรองเสียพวกนี้ใครเสิร์ฟข้ามมากกว่า
ต้องเสิร์ฟชัวร์ไว้ก่อน
สีว่าเพราะเฮียแรกกับป๋านั่นนะหมงกัน
เฮียเสิร์ฟข้าม
สามรองสามรอง
เนี่ยเสิร์ฟข้ามยอมทุกคน
หยองนี่เกี่ยว ไอ้หยองนี่เกี่ยวให้อยู่แล้ว ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามสาธุประดิษฐ์34นะครับมาดูทีมงานปาตีนะครับกับน้องอุ้มนะครับบุกสนามนรกทีมเยือนนะครับ อายุ50 up ทั้งสองฝั่งนะครับแลกเสิร์ฟแลกคำหัวแปรนะครับ ตัวชงนี่คู่ work ทั้งคู่นะฮะหยองพม่านะครับ กับอุ้มนะครับ เป็นตัวชงนะตัวค้ำนะครับ วันนี้ครับชิงรางวัลนะครับ 10,000 บาทนะครับ5-3นะครับช่วงกลางเกมนะฮะผมมาช้าไปหน่อยฮะเปิดเข่านะครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โหลูกมงครับ3-5นะครับ5-3ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับท่านไหนที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทักทายแฟนเพจด้วยนะฮะเทพโยกบิตก้อนและก็บิตก้อน Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้สกอร์3-5นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับนี่ครับเจ้าหยองพม่านะครับเจ้าบ้านนะฮะ FC วันนี้เล่นเจ้าบ้านเยอะนะครับลงสนามราคาแข็งมากครับ ราคาไปที่ 3-2 ตั้งแต่ลงสนามนะครับไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรแต่ฝั่งนู้นนำก่อนนะครับ1-0นะครับ กลับมาตอนนี้สกอร์3-5ครับ3-5ครับ ง่ายๆครับ ยกขึ้นมา หัวเน็ตนี่ครับ ป๋าตีผักหวานนะครับจากบางนาครับ วันนี้เดินทางบุกสนามนรกทีมเยือนนะครับไม่ได้เคยเจอกันนะครับที่สนามสาทรนะครับ ฝั่งของสาธุประดิษฐ์แพ้มานะฮะไม่กี่แต้มนะครับวันนี้ให้มาให้แก้ถึงบ้านนะครับ โอ้โห3-5ครับ นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับสกอร์3-5ครับ3-5นะครับสไตล์ของปาตีนะครับ ไม่ปล่อยนะฮะหยองพม่ายกขึ้นมาโดดทีเดียวครับโอ้พลิกเน็ตนะครับ จังหวะ ครับ ตอนนี้ครับสกอร์3-5ครับ5-3เอายกยังไงครับลูกนี้ห่างเน็ตครับ ลูกนี้น่าจะออกนะครับลูกนี้ฮะ โอ้6-3นะฮะ ลูกออก อันนี้ก็จะบวกไม่เท่าไหร่นะครับเทพโยนะครับ แต่แจ้เขา ก็พอได้นะครับ6-3ครับ ข้ามไว้ก่อนนะครับซื้อเกมเกี่ยวหยองพม่าครับ ห่างเน็ตครับ โอ้โหลูกนี้น่าจะปล่อยเฮียบ้างนะ3-6ครับ
ไอ้หยอง
ลูกเมื่อสักครู่นะครับ สวัสดีเจ้าแพรนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับแพรลามสองนะครับ FC น่าจะอยู่ฝั่งของ ป๋าตีผักหวานนะฮะวันนี้ทีมงานผักหวานแล้วก็ FC ป๋าตีก็มาเยอะนะครับยืนฝั่งนู้นนะครับ ประมาณ20ท่านนะฮะ มาเชียร์ครับ นะครับให้กำลังใจนะฮะ3-6ครับนี่คือเจ้าบ้านนะครับฝั่งนี้ยองพม่ากับเฮียเล็กคาแคร์นะครับ นะฮะ โยกขึ้นมาที่เดียวครับโอ้จังหวะโยกนะครับนี่ครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์6-3ครับ เปิดทีเดียวครับลูกนี้ครับ หยองลูกนี้ห่างไปหน่อยครับ ว่าแล้วโดดทีเดียวนะครับนี่ครับยังอยู่ครับ ล้นนะครับ หยองพม่าอย่าไปฟังนะหยองพม่าหลอกนะครับนี่ครับ7-3นะครับนี่ครับนรกทีมเยือนนะ
ยังไงว่าหัวเนี่ย
ใช่ครับคือ เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับหยองพม่านะครับ กติกาแรก เสิร์ฟแรกข้ามนะฮะแต่กติกานี้คือฝั่งนี้ยก ล้นหัวได้นะเนื่องจากว่ายกหัวเป็นหลักฝั่งนู้นยกแบเป็นหลักนะฮะก็ตกลงกันได้ครับ โอ้นะครับ เดี๋ยวนี้เคยเจอกันแล้วนะครับที่สาทรนะครับ ตัวชงก็จะเป็นเจ้าต้นนะครับ นี่ไม่มานะ แต่ก็ถือว่าชัยชนะอยู่ที่ฝั่งของปาตีนะครับที่สาทรนะครับวันนี้มาเยือนนะครับ นะฮะ โยกขึ้นมาโอ้ไปหลังทีเดียวจะอุ้มนะฮะนึกว่าจะตีไปหน้าขวาครับ
ขาบ่อยหยอง ยกขาแล้วก็ยกไปทำให้เขานอน
โอ้ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับนี่ครับกีฬา แล้วก็สายเดิมพันนะฮะเป็นกีฬายอดนิยมสำหรับชาวไทยเอาลูกนี้หลุดนะครับ ปาติกระโดดหนีเลยครับปาตินะ8-3นะครับ
ยากจริงเขาเรียกยึกยักยากอยู่แล้วได้ไง ข้างถนัดก็ไม่อยู่หรือเปล่า
นี่ก็มาเยอะนะครับ เจ้าเนี่ยเมื่อกี้คว้าชัยชนะเรียบร้อยครับ ยืนคู่กับ ใครเมื่อกี้กับเมย์เหรอ
มีน้ำลาย
เมย์น้ำลายนั่นนะครับ หลวงพี่ป้างหลังจากที่แพ้เมย์แล้วก็บอกว่าจะเอาขวัญ บอลไก่อะไรมานะครับ ยกขึ้นมาหยอดนะครับนี่ไปแล้วครับเอาล้นนี่ครับ หยองพม่าโหลดตีหัวไปหลังเอายังอยู่ครับ โดดขึ้นมาห่างเน็ตครับ นี่โหนะครับ3-8นะครับ
งัดแปลมาก่อนหยองเอ้ยแล้วก็หัวเขาอีกที
ถ้างัดแปรนี่กูว่าล้นว่ะ
ไม่งัดแปลออกมาก่อนงัดแปลออกมาก่อน
สรุปว่ายังไงแลมบ้าได้เตะไหม แลมบ้าได้เตะไหม แลมบ้า หมด 3-8ครับ เฮียเล็กเปิดยองพม่ายกขึ้นมาวัดหน้าเอาไปหลังอีกแล้วนะครับนี่ครับ ความชินสนามนะครับเจ้าบ้านนะฮะ ถ้าฝั่งนี้ชนะผมว่าน่าจะมีสนามกลางไฟตัดสินนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟนะฮะก็ไม่มีผลนะฮะอยู่ที่ตัวชงแล้วก็ตัวทำนะ โอ้ลูกนี้ฮะ ป๋าตีนะครับสังกัดปั้นหำตากเขาบอกตั้งชื่อค่ายฮะ 3-8นะครับ ถือว่าเป็นคู่เวิร์กนะครับฝั่งของป๋าตีเนี่ยเอาชนะเจ๊นางสวนเบนกับเจ้าปอนมาแล้วนะครับ นี่ครับ เรื่อยๆนะครับตอนนี้8-3ครับ ล่าสุดนี้จำได้ว่าเตะที่โรงไม้บางนานะครับปาตีชนะเจ๊นางกับ บอลสวนเบนมานะฮะเลยบุกสนามสาธุประดิษฐ์นะครับนี่ครับไม่ข้ามครับ3-9นะครับนี่ครับฉายาสนามนรกทีมเยือนนะฮะ เวทที่ว่าเป็นต่อสูสีนี้ไม่มีทางได้ตังออกไปนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทำไมเขาถึงตั้งฉายานี้นะฮะผมจะ อธิบายให้ฟังนะฮะ สนามยองพม่านี้คือเคยเดี่ยวแปรข้ามหัวแปรเอาชนะจ่าแฮกแล้วก็ชนะโต้งเมืองเลย แปรข้ามฟรีชนะวัดซันแบ็กนะครับ แล้วก็ชนะซูเปอร์แม็กนะครับ นี่คือมาตรฐานของหยองเกิน มาตรฐานนะครับพูดถึงเล่นในบ้านนะฮะ แต่เล่นนอกบ้านนี้ครับก็สู้ไม่ได้นะฮะเวทที่ชนะมานะฮะ นี่ครับตั้งฉายาว่านรกทีมเยือนนะฮะเพราะว่าหยองเล่นดีจริงๆครับสนามนี้ฮะ โอ้ตรงนี้ล้นครับเอาห่างเน็ต โอ้นี่ครับเป็นแต้มนะครับ4-9ครับ4-9ครับ FC ที่ติดตามรับชมทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ทาง YouTube ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ปล่อยทีเดียวครับยกขึ้นมา โอ้ไปหลังอีกแล้วครับนี่ครับยังอยู่ครับไม่ทัน โดนเกี่ยวโอ้หยองลื่นนะครับ5-9ครับ นะครับ5-9ครับสกอร์ตัวนี้5-9นะครับท่านไหนที่รับชมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับปาตีก็50 up นะฮะ แต่ว่า หัวทีเดียวครับโอ้โห ยกหัวแม่นจริงๆครับ
ไอ้หยองยกไงวะ
โอ้โห นะครับ นี่ครับโฟกัสที่ หยองพม่านะฮะ น้อยนักนะครับชาวพม่านะครับชาวไทยเราจะทำได้นะยกหัวครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ครับ โอ้เจ้าหยองเห็นเลยครับลูกนี้ครับ ครับเอาลูกใหม่ก่อนนะครับ ครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ตอนนี้สกอร์ครับ5-9นะครับ ฝั่งของป๋าตีผักหวานก็พยายามไล่มานะครับ ไม่ผ่านนะครับยกขึ้นมาหัวเน็ตนะครับนี่ครับ ในบ้านนะฮะนรกทีมเยือนจริงๆครับ ขอบคุณทุก user นะครับตอนนี้62 user นะครับท่านไหนที่ยังไม่แชร์ฝากด้วยแล้วกันนะครับ9-5ครับ ยกหลังนะอุ้มเปิดง่ายครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ห่างไปหน่อยครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับยกใส่หัวในลูกนี้เรียบร้อยแน่นอนเอาลูกนี้ยังอยู่ครับโดนเกี่ยวครับ ป่ายังไงฮะ ไม่ข้ามนะครับนี่ครับ10-5ครับ ฉายานรกทีมเยือนนะครับก็คือหยองพม่าเล่นเกินมาตรฐานแน่นอนนะครับเล่นในบ้านนะครับ ครับตอนนี้ก็10-5ครับเกม12ไม่มีเดียวนะครับ สังเกตว่า เข้าอุ้มนี้กดดันแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า เสิร์ฟไม่ลงหยองเหมือนกันนะฮะลูกออกอีกครับนี่ครับ เหลือแต้มเดียวเกมนะครับนี่ครับ สู้ไม่ได้นะฮะเฮียเล็กบอกว่าไม่มีแบ่งครับกินเต็มครับ ไม่เดียวเกมครับ11-5ครับเกม12ไม่มีเดียว นี่ซื้อเกมเกี่ยวหยองพม่าอีกแล้วครับนี่ครับสังเกตนะครับดูเกมเกี่ยวครับ โอ้โหนิดเดียวครับ ครับ5-11ครับ ตรงนี้ หยองพม่าครับ โยกขึ้นมาหัวเด็ดพอดีเลยครับนี่ครับ อยู่อุ้มเกี่ยวครับ โอ้6-11ครับ หยองจะคุมหมด หยองนี้จะคุมหมดนะครับแถวเขตพระราม2สาธุนี่ครับวิ่งคนเดียว ไม่ปล่อยนะฮะไม่ปล่อยเฮียเปิดเลยครับ ลูกนี้เปิดทีเดียวเอาล้นเฉยครับเอาจะอุ้มไม่ได้ครับล้นได้นะครับแปรนะครับตัวทำนะฮะ ข้ามหัวข้ามแปรแรกครับนะครับ 11-6ครับ เอาลูกนี้หมอบนะฮะเดี๋ยวขึ้นมา โอ้หยองนึกว่าลูกไม่ล้นฮะ โอ้โหไม่เกมนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับสาธุสบายแล้วนะครับตอนนี้ ไฟที่3นี้ไฟตัดสินนี่น่าจะมีสนามกลางแน่นอนนะฮะถ้ามาสนามนี้ก็เสร็จอยู่นะครับออกนะครับ7-11ครับ ทีเดียวครับยกขึ้นมาตีหัวหยอดนะครับโอ้โหมีลูกเล่นนะครับ เกมไม่เกมครับ โดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา โอ้โห เกมนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับเจ้าบ้านชนะไปขาดลอย